ามเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ เวฬุกชาดกมาเผยแผ่ให้โยมได้รับรู้รับฟัง ชาดกเรื่องนี้ก็มีว่า ในป่า ใหญ่แห่งหนึ่ง มีบรรดาฤาษี500 ตน อยู่รวมกันเป็นกลุ่ม และในกลุ่มฤาษีที่อยู่รวมกัน จำนวนมากอย่างนี้ก็มี หัวหน้าฤาษี ที่คอยกำกับดูแล ออกระเบียบออกกฎ ให้กับบรรดาหมู่ฤาษีทั้งหลายอยู่ได้ อย่างสงบสุข อายุมาวันหนึ่ง ฤาษีตนหนึ่งก็ไปได้ ลูกงูเห่ามาตัวหนึ่ง เมื่อได้มาแล้วก็ไปตัดไม้ไผ่ เลี้ยงไว้ในกระบอกไม้ไผ่ ให้อาหารแล้วก็ ปิดเอาไว้อยู่อย่างนั้น ถึงเวลาให้อาหารก็หาอาหารมาให้ ก็ทำอย่างนี้มาตลอด หัวหน้าฤาษีรู้เข้า ก็ตักเตือนว่า ท่านอย่าไปเอางูพิษมาเลี้ยงเพราะว่ามันอันตราย แต่ฤาษีที่เอางูมาเลี้ยง ก็ไม่เชื่อฟัง ก็เลี้ยงฤาษีเลี้ยง งู แล้วก็เรียกตัวเองว่าเป็นพ่ออย่างนั้นพ่ออย่างนี้ลูกอย่างนั้นลูกอย่างนี้กับงู งูจะรู้ด้วยว่าตนเองเป็นพ่อหรือว่าตัวงูเป็นลูกหรือเปล่า ก็ไม่มีใครรู้ เพียงแต่ว่า คนก็ทึกทักว่า เป็นพ่อเป็นลูกก็แค่นั้นเอง แล้วคนเลี้ยงสัตว์ก็จะเป็นอย่างนี้ อายุมาวันหนึ่งฤาษีทั้งหลายก็ไปหาผลไม้ในป่า การหาผลไม้ในป่าเนี่ย ก็ไปหลายวัน ปรากฏว่า เมื่อหาผลไม้ได้พอแล้วก็กลับมาปรากฏว่าพอกลับมาแล้วก็นึกขึ้นได้ว่า ปล่อยลูกงูให้ อยู่หลายวัน ก็รีบเอาอาหารแล้วก็ ไปเปิดกระบอก แล้วก็เอามือล้วงลงไปให้อาหารงูเห่า ปรากฏว่างูเห่า อยู่หลายวันหิวอยู่หลายวัน ก็เลยกัดมือฤาษี ตาย เมื่อฤาษีตายแล้วบรรดา ฤาษีทั้งหลายก็ นำศพฤาษีไป เผา เมื่อเผาเสร็จแล้ว หัวหน้าฤาษี ก็ให้โอวาทกับบริวาร ว่า ผู้ใดไม่ทำตามโอวาทคำสั่งสอนของผู้มีเมตตากรุณา แก่ตน ผู้นั้นก็ถึงความพินาศในที่สุดเหมือนอย่างกับฤาษีตนนี้ ชาติสุดท้าย ฤาษีที่ว่ายากสอนยากก็มาเกิดเป็นภิกษุว่ายากสอนยาก บริวารของฤาษีทั้งหลายก็เกิดมาเป็นพุทธบริษัทของพระพุทธเจ้า และหัวหน้าฤาษีก็ชาติสุดท้ายก็มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ความเป็นคน หัวดื้อ ก็จะมีผลลัพธ์อย่างนี้เสียโดยมาก ไม่ว่าฤาษีหรือว่า ใครก็ตาม เมื่อเราจะเห็นว่า สังคมปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันก็มีคนหัวดื้อ มีลูกศิษย์ดื้อมี พ่อแม่ก็มีลูกดื้อก็มีให้เห็น และผลลัพธ์ของความดื้อก็คือ ที่สุดก็เกิดความเสียหายนั่นเองอาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยม เจริญพร